ที่โดดเด่นที่สุดผมเข้ามาก็ตกใจนิดนึงสาวกแมวเนี่ยจะต้องเจอแน่นอนนั่นคือนี่ครับรอยเท้าแมวครับ ดีไซน์ภายนอกที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นสีใหม่ด้วยครับการตกแต่งภายในให้เป็นคู่สีที่ดูลงตัวไปทั้งคันนะครับ ครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับได้เคยเห็นเจ้าแมวไฟฟ้าคันนี้ไปแล้วนะครับเพราะรถรุ่นนี้ได้เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมานู่นนะครับและนี่ก็ใกล้จะครบ สอง ปีแล้วครับในเดือนตุลานี้วันนี้นะครับอยู่กับผมครับวิษณุพรดวงแก้วหรือ Hard BoxZa Racing ครับวันนี้ผมได้นำรถเจ้าแมวไฟฟ้าสีสันใหม่มาให้ท่านชมนะครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายละเอียดรถมีการเปลี่ยนแปลงปรับรูปแบบปรับโฉมกันไปยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับและตอนนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่ห้องโดยสารของเจ้าตัว ห้าร้อย Ultra นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะครับ Pistachio Green นะครับเป็นสีเขียวอ่อนๆเป็นแบบพาสเทลหลายๆคนผมว่าน่าจะชอบนะครับรวมถึงการตกแต่งภายในให้เป็นคู่สีที่ดูลงตัวกันไปทั้งคันนะครับก็จะมีการแซมในตัวสีส้มด้วยเดี๋ยวส่วนรายละเอียดปลีกย่อยตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปพูดกันครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้เดินดูรอบรถไปแล้วดีไซน์ภายนอกที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ Cat Eye นะครับกระจังหน้าเป็นแบบ Active ก็ดูลงตัวนะครับต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่ารถรุ่นนี้ครับ ผู้ออกแบบเนี่ยมาจากทางเยอรมันนะครับเป็นค่ายรถระดับตำนานเลยแล้วเขาก็มาออกแบบรถรุ่นนี้ให้เราก็จะเห็นว่าตัวดีไซน์ของรถเนี่ยก็ละไมคล้ายคลึงไปทางรถซูเปอร์คาร์นะครับนั่นก็คือเจ้าชายกบนั่นเองอันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าชายแมวนะครับในส่วนของดีไซน์ตัวสีเนี่ยครับเป็นสีใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ Ultra ห้าร้อยเนี่ยก็จะมีสีทั้งหมดอยู่ที่หกสีนะครับการตกแต่งภายในก็จะเป็นสีเบจออกแนวสว่างซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งต่างจากตัว สี่ร้อย Pro สี่ร้อย Pro เนี่ยจะมีแค่สามสีพื้นที่ภายในเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกเล็กน้อยครับตัวภายนอกครับทีนี้เรามาดู ดีไซน์ด้านหลังกันครับ ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์จริงๆสำหรับเจ้า ORA Good Cat นะครับ เพราะว่าไฟท้ายเนี่ยเขาเข้าไปเป็นไฟแบบ built-in ฝาท้ายตรงบริเวณกระจก ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ สวยไหม จะปลอดภัยไหม แต่สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันทำให้คันหลังอะมองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ อยู่ในระดับสายตาทำให้เกิดความปลอดภัยขึ้นนั่นเองครับ นั่นคือการออกแบบที่เขาวางมาแล้วนะครับ ตัวล้อในรุ่นนี้ก็จะมีขนาดที่ สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านบนหลังคาเนี่ยก็จะเป็นซันรูฟแบบ one touch นะครับ กดทีเดียวเปิดทั้งม่าน แล้วก็เปิดทั้งกระจกนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงดีไซน์ภายในกันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้เท่าที่หลายๆคนเห็นนะครับ รวมถึงผมได้สัมผัสด้วยนะครับ ก็คือตัวสีสันที่เน้นไปทางย้อนยุคนะครับ อย่างที่ทางต้นสังกัด Great Wall เขาบอกมาว่าคันนี้จะทำให้ออกเป็นแนววินเทจ ก็คือสีสันเนี่ยจะย้อนยุคก็จะเป็นสีพาสเทลนะครับ สลับด้วยสีสันที่สดใสตามสไตล์ยุคเก่านะครับ ก็จะมีสีเขียว สีเบจ รวมถึงสีส้มฉูดฉาด ในการเลือกคู่สีที่เขาวางไว้นะครับ การตกแต่งภายในก็จะมีเรื่องของลวดลายที่จะเป็นลายสก๊อตที่นิยมกันในยุคโบราณนั่นแหละ ก็มาตกแต่งในส่วนต่างๆ เช่นแผงข้างประตูครับ อย่างที่เห็น แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดผมเข้ามาก็ตกใจนิดนึง แน่นอนว่าเนี่ยเป็นสาวกแมวเนี่ยจะต้องเจอแน่นอนนั่นคือนี่ครับรอยเท้าแมวครับ ก็ดูมีอะไรอะไรดี แล้วก็ทำให้เห็นว่าคันนี้คือเจ้าแมวเหมียวนะครับมาดูในส่วนของการ built-in หรือการตกแต่งโดยการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ อย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดเลยก็คือหน้าจอขนาด สิบเจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะครับ การแสดงผลที่หลังพวงมาลัยหรือหน้าปัดเนี่ยที่ เจ็ด นิ้ว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นมัลติมีเดียนะครับ ดูเป็นรถที่ล้ำสมัยตามยุคสมัยทีเดียว ต้องบอกว่าใหญ่และกว้างมากครับ กินพื้นที่ไปครึ่งคอนโซลหน้าเลยทีเดียวนะครับ ขยับลงมาที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีโลโก้ออร่านะครับทำให้รู้สึกว่าเออเราขับเจ้าแมวเหมียวอยู่นั่นเอง แล้วก็ปุ่มทั้งหลายแหล่นี่ครับ ก็มีการจัดวางให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ สามารถกดได้ง่าย โทรออกหรือจะดูมุมกล้องครับ ก็กดได้ตรงนี้นะครับ กดลงไปฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วก็สามารถกดสั่งการได้ที่ตรงพวงมาลัยเลยครับ และอีกส่วนหนึ่งครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นของเจ้าแมวเหมียวคันนี้นั่นคือเบาะสำหรับคนขับนะครับ สามารถปรับด้วยไฟฟ้าที่ข้างตัวเบาะและก็ที่หน้าจอได้ครับ พร้อมระบบนวดหลังด้วยสำหรับเบาะรุ่นนี้ถูกออกแบบมาตามสรีรศาสตร์นะครับ รองรับขนาดของผู้ขับได้อย่างครอบคลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กตัวใหญ่ครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูพื้นที่ตอนหลังครับสำหรับผู้โดยสารเป็นเบาะแบบพับเก็บราบไปกับพื้นครับ สามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับได้มากถึง แปดร้ ร้อยห้าสิบแปด ลิตรนะครับ ในส่วนพื้นที่ด้านหลังสามารถปรับพับเก็บลงมาได้ครับ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ครับผม แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครับ นั่นคือช่องชาร์จไฟครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี รวมถึงช่องที่เชื่อมต่อระบบมัลติมีเดียครับ การใช้สายนะครับ แล้วก็มี power outlet ตรงข้างหน้านี้นะครับ พร้อมช่องวางแก้ว แล้วก็เก๊ะวางตรงนี้ รวมถึงนี่ครับ wireless charge นะครับ สามารถวางชาร์จได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียบสายก็ได้สำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสมรรถนะของตัวรถเนี่ยจะมี มากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนได้เคยขับแล้วแหละ ในรุ่นทั้งรุ่น สี่ร้อย Pro แล้วก็ ห้าร้อย Ultra รวมถึงตัว จี ที ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับสมรรถนะของเจ้า Good Cat เนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเจ้าอื่นเลยนะครับ ด้วยพละกำลังของมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์นะครับ แรงบิดสูงถึง สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ เหลือเฟือในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะไปลองขับดูนะครับ ลองดูว่าแรงบิดแล้วก็อัตราเร่งอ่ะเป็นยังไงนะครับ จะมาดูกันด้วยว่าระบบช่วงล่างที่เขาเซตมาให้เหมาะกับรถรูปร่างแบบนี้ไซส์แบบนี้จะสามารถรองรับการทำงานของอ่าแรงบิดของมอเตอร์ได้หรือเปล่านะครับ คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็น MacPherson Strut นะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็น Torsion Beam ถามว่าทำไมต้องเป็น Torsion Beam แน่นอนว่าเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการรับน้ำหนัก แล้วก็เป็นระบบที่ใช้งานได้สะดวกนะครับ ชิ้นส่วนน้อย การ maintenance ก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของ Torsion Beam นั่นเองครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าแรงบิดมีมากแค่ไหน ครับในส่วนของพลังงานนะครับ รถรุ่นนี้ยังใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ การชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้เกือบ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ตามตัวเลขของรุ่นเลยนะคือ Ultra ห้าร้อย นะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี นะครับ หกสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ เอ ซี ที่ หก กิโลวัตต์นั่นเอง ในส่วนระบบส่งกำลังนะครับ เป็นเกียร์แบบ shifter ครับ Electronic Shifter เป็นแบบหมุนนะครับ ก็เหยียบเบรกแล้วก็หมุนสั่งการไปทางเกียร์ drive หรือก็เกียร์ถอยหลังก็ใช้วิธีการหมุนครับ แล้วก็มีโหมดการขับให้เลือกครับ สามารถกดได้ตรงนี้นะครับ เป็น Eco Auto นะครับ Normal รวมถึง Sport Mode ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Ultra ห้าร้อย รุ่นนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของระบบความปลอดภัยหรือระบบช่วยเหลือการขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าก็สามารถใช้ระบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการออกนอกเลนนะครับ ขับรถให้อยู่กึ่งกลางเลน แล้วก็เตือนด้านข้างด้านหลัง รวมถึงตัวนี้เลยครับสำคัญมากครับ หลายคนอาจจะชอบ แต่ว่ามันจะช้านิดนึงนั่นคือระบบช่วยจอด สาม รูปแบบนะครับ ทั้งแบบขนานนะครับ แบบตรงแล้วก็แบบเฉียงนะครับ รุ่นนี้ก็มีมาให้ด้วยเหมือนกัน และนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของกล้องมองรอบคันครับ สามร้อย ร้อยหกสิบ องศานะครับ เป็นแบบ Bird Eye View หรือก็เราสามารถเลือกมุมกล้องได้นะครับ จะให้ฉายด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังได้ทั้งหมดนะครับ สามารถเข้าไปเลือกที่หน้าจอว่าจะให้แสดงผลมุมไหนครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ทาง Great Wall Motor เนี่ยเขาได้คิดค้นมานะครับ Lemon E Platform นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้ถูกปรับใช้กับรถ บี อี วี โดยเฉพาะนะครับทำให้รถรุ่นนี้เป็นรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ และนี่คือเจ้า ORA Good Cat Ultra ห้าร้อย นะครับ สีใหม่ Pistachio Green นะครับ ที่เราทีมงาน BoxZa Racing เอาไปลองขับกันมานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเจ้าแมวไฟฟ้านะครับ ก็เข้าไปสัมผัสได้ที่ store ของ Great Wall Motor นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สี่ร้อย Pro นะครับ แล้วก็ตัว ห้าร้อย Ultra มีทั้ง สอง รุ่นให้ท่านได้สัมผัสได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มที่ store ทุกสาขานะครับ ส่วนผลการขับนะครับ สามารถชมได้ที่เว็บไซต์ของ BoxZa Racing นะครับ แล้วก็สามารถติดตามชมผลงานของเราได้ที่ Facebook YouTube นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ แล้ววันนี้ครับ ผมวิษณุพร นงแก้ว หรือ Hard BoxZa Racing ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ